ดีเพื่อนๆวันนี้ ลูกค้าให้ไปต่อ ลูกลอยกับปั๊ม submerse ให้นะ เดี๋ยวจะไปต่อให้ ลูกค้านะ ก็ผมมีวิธีการของผมเองนะครับ ตัวนี้เวลาเราซื้อปั๊ม submerse เนาะสังเกตว่าเขาจะแถมตัวนี้มานะ ครับตัวนี้ก็จะเป็น สายดำแดงนี้นะ อันนี้ต่อกับ กล่อง control ของปั๊ม submerse แต่ละรุ่นนะครับ นี่ครับบางทีก็เป็นสีดำนะ บางทีก็เป็นสีเหลืองๆนี่ครับ นี่ผมจะดัดแปลง เวลาเราเอาเข้าแทงแทงน้ำนะ เราต้องหันฝั่งสีขาวเนี่ยลงด้านล่างอย่างนี้นะเพื่อน ก็จะมีรูอย่างนี้มันก็จะมีตัวตัดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ หันลงเงี้ย ถ้าหันขึ้นอย่างนี้มันไม่ตัดนะ ต้องหันลงเงี้ยที่ผมก็จะเอาท่อ พี ซี นะ ตัวนี้ยาวประมาณสามสิบ ก็เจาะรู สามสี่ รูตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นข้อต่อ ที่เขาต่อข้อต่อเนาะ ผมก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะ ยัดเข้าไป นี่ครับ แล้วก็หันหันหัวเนี่ย ลงในน้ำนะในแท่งแท่งน้ำที่เราจะต่อนะ หันสีขาวลงเงี้ย เวลาน้ำมันขึ้นมาเต็มเต็มตรงนี้นะ น้ำเข้ารูตรงนี้ปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ก็จะตัดไฟนะครับทำให้ น้ำมันหยุดนะครับ แต่พอเราใช้น้ำไปพอมันลดถึงระดับ มันก็จะต่อไฟ แผงโซลาร์เซลล์ให้เรา น้ำก็จะเต็มตลอด เราไม่ต้องไปปิดเปิดนะครับ นี่นะประมาณนี้นะ ตรงนี้เราก็เอา ผมจะเอาตัวรัดสายไฟนะวันนี้ นะครับ นี้มันจะอยู่เลยนะไม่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 หลุด ทีนี้เราก็เอาสายไฟตรงเนี้ย มาต่อให้ยาวๆไปจนถึงกล่อง control นะครับ เดี๋ยววิธีการต่อสายตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆอีกรอบนึงนะ นี่ตรงนี้ก็ให้มันชันไว้งี้เลยนะ อย่าให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะ จุ่มลงไปในแทงน้ำนะ ประมาณไหนก็ได้ คืบหนึ่งก็ได้ เลยเลยจากฝาฝาข้างบนนะ คืบหนึ่งก็ได้สองคืบก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะให้มันเต็มไม่เต็มนะ พอน้ำขึ้นมาปุ๊บถึงนี้ปั๊บมันก็ตัดเลยนะครับพอเราใช้น้ำลดไประดับนี้มันก็จะต่อไฟให้เรา ซึ่งน้ำก็จะเต็มถังนี้ตลอด เดี๋ยวดูวิธีการกันครับ ปั๊มนะครับนี่ เอา L T L กับ C O M นี่ครับอย่างนี้มานี่ถึงกัน แล้วตัวนี้ C H กับตัวนี้ เอาไปใส่ ตัวดำแดงตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ต้องให้ชี้ลงนี้นะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถังก่อนนะครับ นี่ก็ต่อ จะมี ที แอล กับคอมนะ เอา ที แอล คอมต่อใส่กัน ที เอช คอม ต่อใส่ซ้ายบวกลบนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่ก็สายจาก ตัวตัดน้ำนะมาเข้า ที เอช กับคอมนะ อันนี้อันนี้ต้องพ่วงถึงกันนะ ที แอล กับคอม เดี๋ยวเรามาดูกัน เสียงน้ำไหลแล้ว นี่แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงครับ อ่าผมให้มันอยู่ประมาณนี้นะ แล้วมันจะตัด ประมาณนี้ เกือบตัดแล้วนะตัดแล้ว ตัดแล้วครับ เต็มแล้ว